สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการศึกษาสมุนไพรสไตล์ลุงอ่ำจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตอนนี้ลุงอ่ำไม่ได้อยู่ที่สวนแล้วนะครับแต่แต่ลุงอ่ำก็ยังมีคลิป ให้ผู้ที่สนใจได้รับชมตอนนี้ลุงอ่ำไม่ได้ออกทุกวันพุธแล้วนะครับออกพุธเว้นพุธนะครับสำหรับพุธนี้นะครับตามไปดูลุงอ่ำนะครับว่าลุงอ่ำจะพาไปดูตัวยาที่มีชื่อว่าอะไรตามไปดู สำหรับพุธนี้นะครับตัวยาที่ลุงอ่ำจะพาไปดูนั่นก็คือ ตัวยาที่มีชื่อว่ากวาวเครือขาว ลักษณะของกวาวเครือขาวนะครับหัวอยู่ใต้ดินนะครับมันจะคล้ายๆมันแก้วเวลาเขาได้หัวมาเขาก็หั่น หั่นมันก็จะออกเป็นบางๆแบบนี้ หั่นออกมาเสร็จมันก็เป็นเสี้ยวๆนะคล้ายๆนะคล้ายๆ ไอ้ส่วนหนึ่งที่เราหั่นมันแก้วบางๆนะครับบางๆแบบนี้ นะเราดูแล้วลักษณะถ้าเปรียบเทียบนะครับถ้าเปรียบเทียบเนี่ยจะเหมือน ผมบอกว่าเหมือนปลาบึกปลาหมึกบดตามงานวัด คล้ายๆนะครับเอาแบบคล้ายๆเป็นแผ่นบางๆสีขาวเหมือนปลาบึกหมดนะครับนี่คือกวาวเครือขาว เรามาดูสรรพคุณของกวาวเครือขาวกันนะครับ ตามโบราณนะครับตามตำรากล่าวไว้ว่า กวาวเครือขาวเนี่ยสรรพคุณบำรุงเนื้อหนังให้เต่งตึงนะครับหรือไม่ คุณเอาไปใช้อะไรนะครับเดี๋ยวนี้เขานิยมทำให้อึมนะครับมีบำรุงร่างกายให้สมบูรณ์บางครั้งเขาบอกว่ามีบำรุงกำหนัดด้วยนะแต่จะใช้กวาวเครือขาวเนี่ยต้องมีความรู้นะครับอย่าใช้เองโดยที่ไม่มีความรู้เป็นเด็ดขาดนะครับโบราณก็ให้ใช้แค่นิดเดียวนะครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับยังไงลุงเน้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนถึงจะใช้เจ้ากวาวเครือขาวได้ ในพุธนี้นะครับลุงอ่ำต้องลาไปก่อนนะครับพบกับ ลุงอ่ำได้ใหม่ในครั้งหน้าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลุงอ่ำนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงนะครับพุธนี้ลุงสวัสดีครับ